นี่ครับทางนี้จะเป็น ลายขวา อ่าทางนี้จะเป็นลายกลางกับลายซ้ายจะต้องไปทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลายขวาครับทางเป็นยังไง ไปนำไป หุบพริกลายขวา นี่ครับ ทางขึ้นหุบพริกลายขวา มาแล้วมาแล้วทางจอดมาแล้ว หุบพริกลายขวาครับ มาได้ไหมจะมาได้ไหม อาจอดไปทางขวาง่ายกว่า ขึ้นทางขวานู่นน่ะเอ้ยขึ้นทางซ้ายทางทางซ้ายอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั่นหน่อยครับปั่นปั่น โอ้ โอ้ เสียวอ่ะต้องส่งทีเดียวเลย ส่งทีเดียวเลยเออนั่นแหละ ผิดทาง เอาดิถ่ายอยู่ นะครับซิงไหลขวา ซิงไหลขวา สุดเว้ย ถอยหลังแล้วเทคตรงนั้นน่ะถอยหลังหน่อย ถอยหลังก็เทคขึ้นเลย ต้องถอยหลังก่อนซิงงั้นไม่ขึ้นหรอก
ตรงนี้อันตรายใช่ปะ
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว ต้องเทค นิดเดียว นี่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 แอคอีก ขึ้นให้ได้ก็แล้วค่อยแอค หน่อยหนึ่งเว้ย โตหลุดไปแล้วมั้ง เอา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 
ป่วย
อะไรอะ
อย่างนี้เลย
ไป
ไม่
เอาไปดูไหนบ้าง
พี่ขึ้นมาได้แล้วไง
ดึงดึงไหม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อ๋อเดี๋ยวไหลลงนะ
ทำให้ดินมันแน่นเนี่ยเลยแบบ
ขึ้นหน้าไปหน่อย เออ
ตรงนี้ชันจัดกว่า เดี๋ยวยากอยู่อ่ะ ไม่เมน
เออนั่นแหละ
ฮะ
ไม่ไหลลงนะ
ไม่ได้ เที่ยวไหล เที่ยวไหล ปล่อยจะไหล
โธ่
เป็นไรก็ได้วะ โอ้ยไหลแม่งน้อยเดียวเอง
โอเค
เคยเห็นเราไหม ต้องใช้อะไร
เฮีย
หนักกว่าเดิมอีกคนนี้ แรงจัด น้ำสูงไป
สิ่งทำได้นะ
ไปเลยเว้ยเต้ง
เหมือนกันแป๊บนึง เดี๋ยวไหล
เสียวไหล เป็นไงเจ๊เบ้า
ไม่เจ๊
ไหลกว่าครับ เป็นไงไหลกว่า เฮ้ย ลื่นต้องส่งทีเดียว มาดูซิงกันครับ ทีเดียวผ่านไหม สบาย นี่ เนินสุดท้าย หุบพลิกไล่ขวา